จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณสูตร2ตัวล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชมขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นสูตร2ตัวล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม แนวทางในงวดวันที่30ธันวาคมพศ2563นะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณของเราในวันนี้ขอฝากการคำนวณ2ตัวล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สูตรนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนเอาหลัก10บนนะคะบวกหลักร้อยครั้งที่3บวก2บวก7แล้วสำหรับชุดข้างล่างเอาหลักหน่วยครั้งที่2 2ครั้งนะคะบวก2บวก6นะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่น2ตัวล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่น2ตัวล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง ชุดข้างบนนะคะหลัก10บนเลข9 9บวก5นะคะ14 14ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก2นะคะได้6 6บวก7นะคะได้13สำหรับชุดข้างล่างหลักหน่วยครั้งที่2 2ครั้ง4คูณ2นะคะได้8 8บวก2นะคะได้10ได้เลข0 0บวก6นะคะได้6สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก38สำหรับการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะชุดข้างบนได้เลข4เลข6และเลข3และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข8เลข0และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ38เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก38จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลัก10บนเลข5 5บวก9 14 14ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก2นะคะได้6 6บวก7นะคะได้13สำหรับชุดข้างล่าง หลักหน่วยครั้งที่2 2ครั้ง4คูณ2ได้8 8บวก2นะคะได้10ได้เลข0 0บวก6นะคะได้6สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก40สำหรับการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนนะคะคำนวณได้เลข4เลข6และเลข3เลขชุดข้างล่างคำนวณได้เลข8เลข0และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวออก40เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก40 จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลัก10บนเลข0 0บวก2นะคะก็ได้2นะคะ2บวก2นะคะได้4 4บวก7นะคะได้11ได้เลขเด่น1สำหรับชุดข้างล่างหลักหน่วยครั้งที่2 2ครั้ง8คูณ2 16ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก2นะคะได้8 8บวก6นะคะได้14สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก46สำหรับการคำนวณสูตร2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนนะคะคำนวณได้เลขเด่นเลข2เลข4และเลข1และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข6เลข8และเลข4ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ46เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก46จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลัก10บนเลข6 6บวก2นะคะได้8ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก2ได้10ได้เลข0 0บวก7นะคะได้7สำหรับชุดข้างล่างหลักหน่วยครั้งที่2 2ครั้ง1คูณ2นะคะได้2 2บวก2นะคะได้4 4บวก6นะคะได้10ได้เลข0สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก84สำหรับการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนนะคะคำนวณได้เลข8เลข0และเลข7และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข2เลข4และเลข0ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ84เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก84จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลัก10บนเลข9 9บวก9 18 18ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก2นะคะได้10ได้เลข0 0บวก7นะคะได้7สำหรับชุดข้างล่าง หลักหน่วยครั้งที่2 2ครั้ง6คูณ2 12นะคะได้เลขเด่น2นะคะ2บวก2ได้4 4บวก6นะคะได้10ได้เลข0สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก70สำหรับการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลข8เลข0และเลข7และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข2เลข4และเลข0ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ70เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก70จ้ะ สำหรับรางวัลเลขท้าย2ตัว70นี้นะคะท่านผู้ชมคืองวดวันที่16ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่30ธันวาคมพ.ศ. 2563นะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้สูตร2ตัวล่างนะคะท่านผู้ชมทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะสำหรับสูตรคำนวณของเราในวันนี้เป็นแนวทางใหม่นะคะ จ้ะสำหรับการคำนวณนะคะชุดข้างบนหลัก10บนนะคะเลข0 0บวก0นะคะก็ได้0นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น0นะคะ0บวก2นะคะได้2 2บวก7นะคะได้9สำหรับชุดข้างล่าง หลักหน่วยครั้งที่2 2ครั้งนะคะ8คูณ2 16ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก2นะคะได้8 8บวก6นะคะได้14ได้เลขเด่น4นะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดวันที่30ธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะ ชุดข้างบนนะคะได้เลข0เลข2และเลข9และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข6เลข8และเลข4นะคะท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่น2ตัวล่างนะคะในงวดวันที่30ธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนนะคะได้เลข0เลข2และเลข9และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข6เลข8และเลข4นะคะ สำหรับการจับชุดแล้วนะคะทั้งหมดได้9ชุดนะคะท่านผู้ชมขอฝากให้ท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยนะคะ ได้06นะคะ ได้06 08 04 26 28 24 96 98 94จ้ะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตร2ตัวล่างของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมการจับชุดทั้งหมดได้9ชุดนะคะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ06 08 04 26 28 24 96 98 94นะคะท่านผู้ชมนี่คือเป็นแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะสุขสันต์ในวันปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ